ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
คุณครับพี่ปามี่ชอบเชียงใหม่ไหมครับ
สบายดี
ชอบเชียงใหม่ไหมครับ
เชียงใหม่เหรอคะโอ้รักค่ะคำว่าชอบมันน้อยไป
ชอบมาก รักเลยใช่ไหมครับ คนเชียงใหม่น่ารักใช่ไหมครับ
ที่สุดค่ะที่สุดค่ะ
โอ้โห
ที่สุด
รู้สึกเหมือนโดนชมไปด้วยนะครับตอนนี้
จริงๆค่ะ น่าอิจฉามาก คุณมีบ้านอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วใครอยู่อะคะตอนนี้
ตอนนี้คุณแม่อยู่ครับ อยู่ที่สันกำแพง มีคนสันกำแพงก็ครับ มีก็ครับ
ไม่เคยได้ยินพี่ปั๊บอู้กำเมือง
อู้กำเมืองมันก็ครับ
ค่ะ
ผมอู้ได้ครับ แต่ปะแลดแล้วก็เจ็บแอลขนาดครับ มันแปลว่าแบบพูดแล้วมัน ฉลับฉลับแบบไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยครับพะเลิดพะเลิดเหมือนแบบ
อ๋อ ค่ะ
เฉียดไปเฉียดมาเขาก็เลยจะไม่ค่อยให้ผมพูดกันส่วนใหญ่
แต่คิดว่าไม่ว่าจะอู้จะได้คนเจียงไม้ก็ฮักเจ้าขนาด คิดว่านะคะ
พี่ปามี่อย่างมาหน้าฮักปะล่ำปะเหลือเนาะ ขอบคุณพี่มี่ครับ เดี๋ยวจะอู้กันแล้วไม่ได้ฟังเพลง
ไม่ต้องฟังมาแค่นี้แหละค่ะไปแล้วนะคะ
ไม่ต้องฟังแล้วเนอะโอเคพี่มี่ครับยังครับไม่ได้ครับพี่ต้องร้องกับผมก่อนเป็นเพลงที่ผมชอบแล้วก็
โอเคค่ะ
อ้อนวอนให้พี่ปามี่ต้องมาแจมด้วย
ยินดีค่ะ
งั้นรบกวนครับ มาร้องให้เพื่อนๆเชียงใหม่
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ฟังกันนะเจ้า
ได้เลยค่ะ
เจ้า
โอ้โหมีป้ายวง Potato เต็มเลยนะคะเนี่ย หนึ่งสอง
เปลี่ยนคีย์เหมือนกันนะ
ชนะมี่ไปป้ายเดียวเองเมื่อกี้มี่มีหนึ่งป้ายคุณมีสอง
จังเจ็บปวดนะเกอ
เออมันเข้าตรงไหนนะคะ
เดี๋ยวนะครับ พี่หังเล่นผิดไปแล้วครับเมื่อกี้ โอ้ยวันนี้
คนนี้นะคะเล่นผิดตลอดเลยค่ะ พี่หลิวเสียงร้องพี่
ไม่ได้เล่นบ่อยๆ
เพราะ จมอยู่กับตัวเอง
กลัวเธอจะทิ้งกัน
ติด เอาท่อนไหนดี
ไป
ลืมคนที่เคยบอก
วันนี้มันอะไรก็ได้แล้วครับ
กัน ลืมทุกอย่าง มันอ่อนล้าและสับสน จมอยู่กับตัวเอง ติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกิน ยังมีคนที่คอย อยู่ วันและคืนเฝ้ารอว่าใคร ทำให้เธอห่างเหิน วัน ก็ยังหวั่นในใจ ว่ามันเกิดอะไร กับรักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอมีใครสำคัญกว่าเพียง แค่ น้ำตาก็ไหล เพราะหัวใจ กลัวเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอก มันอ่อนล้า พวกเราฟังดูอ่อนล้าไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะ จริงๆ
เธอ